จงล้อมรั้วครอบครัวด้วยความรัก ให้ประจักษ์พลังรักที่ยิ่งใหญ่ ใช้พระธรรมนำครอบครัวให้ก้าวไกล ค้ำชูใจทุกชีวิตมั่นคงเอ่ย
คริสตจักรใจสมานร่วมกับวิทยุชุมชน New Life Radio เสนอรายการ พลังใจครอบครัว สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพ ผมบุญชายอิทธิเวชได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเสาวลักษณ์อิทธิเวช เรากลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งในรายการพลังใจครอบครัวทาง New Life Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ รายการนี้อยากจะมีส่วนในการเสริมสร้างช่วยเหลือครอบครัวในสังคมไทยนะคะ และอยากจะให้กำลังใจทุกครอบครัว ให้ทุกคนในครอบครัวมีความรักความอบอุ่นและเข้มแข็งนะคะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องพ่อลูกผูกพันกัน ก่อนอื่นขอเชิญรับฟังเพลงไพเราะสักเพลงหนึ่งก่อนนะคะ
ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ ผู้ทรงสถิตในฟ้าสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพบูชา ขอให้แผ่นดิน ของพระองค์ลงมา และให้เป็นไปตามน้ำพระทัย ขอให้แผ่นดิน ของพระองค์ลงมา และให้เป็นไปตามน้ำพระทัย ขอโปรดให้ข้ามีอาหารประจำวัน ประทานเพื่อการวันนี้แก่ข้า ขอโปรดยกความบาปของข้าพระองค์ ดังที่ข้ายกโทษผู้อื่น ขออย่านำข้า เข้าในการทดลอง แต่ขอทรงนำให้ผ่านความชั่วร้าย ขออย่านำข้า เข้าในการทดลอง และขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัย ขอให้แผ่นดิน ของพระองค์ลงมา และให้เป็นไปตามน้ำพระทัย ขอให้แผ่นดิน ของพระองค์ลงมา และให้เป็นไปตามน้ำพระทัย
คุณผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้เรามาคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องพ่อลูกผูกพันกัน เมื่อถึงวันพ่อนะครับฝ่ายคนที่เป็นลูกทั้งหลายก็จะได้โอกาสที่จะครุ่นคิดในชีวิตเสียทีว่าเอ๊ะที่ผ่านมานี้เราได้ทำหน้าที่ลูกอย่างดีที่สุดแล้วหรือยัง และในทางกลับกันนะครับคุณพ่อซึ่งเป็นผู้มีพระคุณต่อลูกทั้งหลายก็จะได้ทบทวนถึงวันเวลาแห่งความรักการเอาใจใส่ของท่านที่มีต่อลูกตลอดวันเวลาที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามลองตรวจสอบดูจากตัวเองว่า เราในฐานะที่เป็นพ่อเราได้ทำหน้าที่พ่อของเราเนี่ยดีเพียงไรนะครับ ลองพิจารณาจากสิ่งเหล่านี้นะครับว่า ในฐานะพ่อ คุณเคยกอดลูกด้วยความรักหรือเปล่า ในฐานะพ่อคุณได้เป็นเพื่อนกับลูกเมื่อลูกต้องการหรือไม่ ในฐานะพ่อคุณได้ฟังลูกของคุณพูดบ้างหรือเปล่า ในฐานะพ่อคุณได้ให้เกียรติในการตัดสินใจของลูกหรือเปล่า และในฐานะพ่อคุณจะต้องไม่ซ้ำเติมลูกเมื่อลูกหกล้ม ในฐานะพ่อ คุณเคยไปรับส่งลูกที่โรงเรียนหรือไม่ ในฐานะพ่อคุณได้ใช้โอกาสทานอาหารร่วมกับลูกๆหรือเปล่า ในฐานะพ่อคุณได้มีโอกาสพาลูกไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือไม่ และในฐานะพ่อคุณจำวันเกิดของลูกแต่ละคนได้หรือเปล่า และในฐานะพ่อ คุณรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของลูกและครอบครัวหรือเปล่า อีกทางหนึ่งก็คือในฐานะของลูกลองพิจารณาดูสิ่งเหล่านี้ ถ้าหากว่าเราเป็นลูกเราลองทบทวนถึงชีวิตของเราที่เรามีต่อคุณพ่อของเราดีไหมครับว่า ในฐานะลูก เราเคยบอกรักพ่อหรือเปล่า ในฐานะลูกเราพูดคุยกับพ่ออย่างสม่ำเสมอหรือไม่หรือว่าปล่อยให้ท่านอ้างว้างเปลี่ยวเปล่าอยู่คนเดียว ในฐานะลูกเราเคยได้ให้ของขวัญในวันเกิดแก่คุณพ่อหรือโอกาสสำคัญหรือเปล่า ในฐานะลูกเรามีโอกาสที่จะไปปรึกษากับคุณพ่อเรื่องสำคัญสำคัญหรือเปล่า และในฐานะลูก เราเคยให้อภัยหรือเปล่าเมื่อพ่อบกพร่องหรือว่าทำผิดต่อเรา ในฐานะลูก เราได้เชื่อฟังคำแนะนำสั่งสอนของท่านหรือเปล่า ในฐานะลูกเราได้ไปเที่ยวพักผ่อนกับคุณพ่อหรือเปล่าเมื่อคุณพ่อต้องการชวนเราไป ในฐานะลูกเราได้ทานอาหารร่วมกับคุณพ่ออย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า ในฐานะลูกเราได้ดูแลคุณพ่อยามที่คุณพ่อของเราเจ็บป่วยหรือเปล่า และในฐานะลูกเราได้เลี้ยงดูท่านในยามที่ท่านแก่เฒ่าหรือเปล่า คุณผู้ฟังที่เคารพครับ เชื่อว่าเราส่วนใหญ่ต่างต้องการที่จะสรรเสริญยกย่องพระคุณของพ่อ บางท่านอาจจะคิดถึงพ่อบางคนนะครับที่ประพฤติไม่เหมาะสม ในการเป็นพ่อ ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนน้อยเท่านั้นเองนะครับในชีวิต แท้ที่จริงแล้วนะครับคุณพ่อที่ประเสริฐมากมายในสังคมเนี่ยมีเยอะเลยนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ลูกเนี่ยควรจะระลึกถึงและให้การยกย่องสรรเสริญพระคุณของท่าน เราควรจะให้ความคิดถึงต่อสิ่งดีๆที่คุณพ่อได้กระทำในชีวิตของเราในฐานะที่เราเป็นลูกด้วยนะครับอย่างเช่น เราควรจะคิดว่าพ่อนั้นเป็นผู้ที่ให้กำเนิด ท่านเป็นผู้ที่ให้กำเนิดแก่ชีวิตของเรา หากไม่มีท่านแล้วเราก็คงจะเกิดมาไม่ได้ใช่ไหมครับ อีกประการหนึ่งก็คือพ่อเป็นผู้ที่โอบอุ้มชีวิตของเรามา ตั้งแต่เล็กจนโตนะครับเมื่อแม่คลอดเราออกมาพ่อก็มีส่วนร่วมกับแม่ในการเลี้ยงดูโอบอุ้มชีวิตของเราในฐานะลูกจนกระทั่งเราเติบใหญ่ และอีกประการหนึ่งก็คือว่าพ่อนั้นยังเป็นผู้ค้ำจุนครอบครัวให้อยู่ได้ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า หลายคนที่เป็นพ่อนั้นต้องเหน็ดเหนื่อย ยากลำบากไม่น้อยเลยนะครับในการทำงานและต้องอดทนต่องานหนักบางครั้งต้องกลับดึกดึกดื่นดื่นนอนดึกเพื่อสร้างครอบครัว การเป็นพ่อนั้น บางครั้งจะต้องคอยแนะนำดูแลเอาใจใส่ครอบครัว ซึ่งประกอบด้วยภรรยาและลูกๆอีกหลายคนนะครับ และในฐานะพ่อนั้นพ่อจะต้องเป็นผู้ที่วางแบบอย่างชีวิตและวินัยแก่ลูก ลูกหลายคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ บางครั้งเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพ่อนั้นมีส่วนสำคัญอย่างมาก ที่ทำให้เราเป็นใหญ่เป็นโตได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มาจากคุณพ่อของเรา ซึ่งได้กระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรานั่นเอง ท่านได้เป็นแบบอย่างชีวิตและคอยหมั่นอบรมสั่งสอนลูกให้เดินในทางที่ถูกต้องนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือ พ่อนั้นเป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ในดวงใจของลูกด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าท่านนั้นเข้มแข็ง ท่านนั้นจะช่วยเราในการที่จะแก้ปัญหา ท่านจะให้ความอบอุ่น ยามที่เราต้องการ ท่านจะเล่นกับเราในฐานะที่ท่านเป็นพ่อและเราเป็นลูก ท่านนั้นจะวางแผนชีวิตและท่านจะมีความรอบคอบในการระวังภัยในบ้าน ท่านจะช่วยแก้ไขสิ่งต่างๆที่ผิดให้แก่ลูกๆ ท่านจะเป็นผู้ที่ปลูกฝังสิ่งดีๆในใจของลูก และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้แก่ครอบครัวให้แก่ชีวิตของเราในฐานะที่เราเป็นลูกนะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ พ่อที่ดีก็จะเป็นดั่งวีรบุรุษในดวงใจของลูกเสมอ และก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกที่ลูกควรจะเลียนแบบชีวิตของท่าน ด้วยเหตุนี้เองนะครับ เมื่อถึงวันพ่อคราใดก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เราในฐานะลูกๆทั้งหลายเนี่ยควรจะบอกกับพ่อว่าพ่อครับ หรือว่าพ่อคะ ผมรักพ่อหรือหนูรักพ่อค่ะ ให้เราบอกท่านว่า เรารักท่านอย่างจริงใจ และเราชื่นชมท่านมาก เราภาคภูมิใจในสิ่งที่ท่านได้ทำต่อชีวิตของเรา ดังที่พระคริสตธรรมคัมภีร์ตอนหนึ่งได้กล่าวไว้บอกว่า จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า เพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนนานบนแผ่นดินโลก ซึ่งพระเจ้าประทานให้แก่เจ้า และฝ่ายบุตรจงนบนอบเชื่อฟังบิดามารดาของตนในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะการกระทำอย่างนั้นเป็นการถูกต้อง แม้ว่าพ่อของเรานั้นนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็สามารถที่จะยกย่องชมเชยท่าน ระลึกถึงความดีบางประการ หรือความดีส่วนใหญ่ที่ท่านได้กระทำให้แก่เราในฐานะลูกนะครับ เราควรจะให้กำลังใจคุณพ่อของเราซึ่งเป็นพ่อที่รักด้วยนะครับ ตอนนี้พักฟังเพลงสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ
ไม่ว่าเวลาเช้าหรือสายหรือเย็นฉันจะเห็นว่ามีคุณพ่อของฉันเคียงข้างอยู่เสมอ คอยดูแลตัวฉัน จะเป็นเวลายิ้มหัวเราะร้องไห้นั้นตื่นสายหรือว่าในใจฉันเศร้าพ่อไม่เคยไปไหนไกลยังคงเอาใจใส่ฉัน ไม่ว่าเวลาเช้าหรือสายหรือเย็นฉันจะเห็นว่ามีคุณพ่อของฉันเคียงข้างอยู่เสมอ คอยดูแลตัวฉัน จะเป็นเวลายิ้มหัวเราะร้องไห้นั้นตื่นสายหรือว่าในใจฉันเศร้าพ่อไม่เคยไปไหนไกลยังคงเอาใจใส่ฉัน และเป็นอย่างนี้ทุกวันและเป็นอย่างนี้ทุกปี เธอเป็นแบบนี้ทุกวินาทีฉันนั้นยินดีฉันนั้นภูมิใจ โอ้ Daddy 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 I love you forever รักพ่ออยู่เสมอ โอ้ Daddy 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 I love you forever รักพ่ออยู่เสมอ ต่อให้มีฝนตกน้ำท่วมคุณพ่อนั้นจะคอยดูแลห่วงใยฉันอยู่เสมอ ไม่ยอมให้ฉันเจ็บป่วย ต่อให้ตัวฉันนั้นดื้อและสนพอไม่จริงมันจะต้องตีสักหน่อยพ่อจะคอยสั่งสอนอบรมเพราะอยากให้ฉันเป็นเด็กดี และเป็นอย่างนี้ทุกวันและเป็นอย่างนี้ทุกปี เธอเป็นแบบนี้ทุกวินาทีฉันนั้นยินดีฉันนั้นภูมิใจ โอ้ Daddy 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 I love you forever รักพ่ออยู่เสมอ โอ้ Daddy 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 I love you forever รักพ่ออยู่เสมอ โอ้ Daddy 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 I love you forever รักพ่ออยู่เสมอ โอ้ Daddy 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 I love you forever รักพ่ออยู่เสมอ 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 Daddy I love you.
คุณผู้ฟังคะ คุณกำลังติดตามรายการพลังใจครอบครัวอยู่นะคะ ในวันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องพ่อลูกผูกพันกันนะคะ หัวใจของพ่อ พระบิดาในสวรรค์นั้นเต็มไปด้วยการให้ เชื่อว่าเราทุกคนคงมีใจอยากจะให้อยู่บ้างไม่มากก็น้อยใช่ไหมคะ แม้เราพยายามที่จะเลียนแบบการให้เหมือนที่พระเจ้าทรงให้นั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยเพราะเรามีขอบเขตจำกัดในความเป็นมนุษย์ของเรา แม้พ่อที่เป็นมนุษย์จะรักและหวงแหนเราสักปานใดก็ตาม ท่านก็มีข้อจำกัดที่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการทุกอย่างของลูกอย่างเราได้นะคะ คุณพ่อไม่ได้ต้องการเรียกร้องให้ลูกๆนึกทบทวนว่าพ่อให้อะไรแก่เราบ้าง เพราะต่างรู้ด้วยใจแล้วว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณอย่างล้นพ้น อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ต่อชีวิตของเราแต่อยากจะให้เรานึกทบทวนดูว่าเราเองได้ให้อะไรแก่ท่านบ้างนะคะ จากพระคำของพระเจ้าในพระคริสตธรรมคัมภีร์ตอนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า แล้วเขาก็ลุกขึ้นไปหาบิดาของตน แต่เมื่อเขายังอยู่แต่ไกล บิดาแลเห็นเขาก็มีความเมตตา จึงวิ่งออกไปกอดคอจูบเขา ฝ่ายบุตรนั้นจึงกล่าวแก่บิดาว่า บิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้าได้ทำผิดต่อสวรรค์และต่อท่าน ที่กล่าวมาแล้วนะคะ เป็นคำอุปมาของพระเยซูที่ตรัสสอนเรื่องพระบิดาในสวรรค์ โดยใช้เรื่องราวของลูกที่หลงผิดไป โดยลูกคนนี้นะคะ ได้ขอแบ่งทรัพย์สมบัติจากพ่อไปแล้ว ก็เอาไปผลาญเสียในต่างเมืองจนหมดสิ้น แต่ในขณะที่ตกระกำลำบากอยู่นั้น ก็สำนึกถึงความผิดของตน และหวนคิดถึงพ่ออีกครั้ง ในที่สุดก็ตัดสินใจกลับมาหาพ่อ เพื่อขอให้ท่านยกโทษ และขอทำงานเป็นเพียงแค่คนรับใช้ของพ่อ ในพระคัมภีร์ข้อนี้ เราเห็นถึงความปิติยินดีอย่างที่สุดของผู้เป็นพ่อที่เห็นลูกกลับคืนมา ท่านไม่เพียงแต่ต้อนรับลูกคนนี้คืนสู่ความเป็นบุตรเท่านั้นนะคะ แต่ยังให้คืนสู่ฐานะของบุตร เหมือนว่าเขาไม่เคยทำผิดอะไรเลย ท่านให้กำเนิดลูก ให้การเลี้ยงดูอย่างดี ให้ความรัก ความเมตตาแก่ลูก ให้ทรัพย์สมบัติและอิสระเสรีเมื่อลูกต้องการ แม้ว่าลูกทำผิดกลับมาหาท่าน ก็ยังคงให้การต้อนรับและให้อภัย เรื่องราวของพ่อคนนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงหัวใจของพระบิดาในสวรรค์ พระองค์ทรงเต็มไปด้วยความรักความเมตตา ความห่วงใยต่อเราทุกคน พระองค์ทรงให้ชีวิตแก่เรา ให้อาหาร ให้สติปัญญา ให้การดูแล ให้ความเมตตาแก่เรา ให้สิ่งที่ดีๆทุกอย่างแก่เรา แม้กระทั่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ก็ทรงให้แก่เรานะคะ คุณผู้ฟังคะ ไม่ว่าเราจะให้อะไรแก่ท่านก็ตาม สิ่งที่ทำให้พ่อและพระบิดาปลื้มปิติยินดีที่สุดก็คือ ความสัมพันธ์อันสนิทแนบแน่น ดังนั้นหากมีสิ่งใดที่เราเคยทำให้พ่อและพระบิดาเสียใจ จนดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นั้นไม่สนิทแนบแน่นดังที่เคยเป็นมาแล้วแล้วก็ขอให้ในวันพ่อหรือทุกวันที่เรามีคุณพ่ออยู่กับเรานะคะ ก็ให้เราเลิกทำสิ่งเหล่านั้นเสีย รับผิดกับท่านและกลับคืนสู่ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับคุณพ่อและพระบิดาผู้ทรงสร้างเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ พักสักครู่ค่ะ
ความรักคืออะไร มีบ้างไหมใครรู้จริง หรือใช่ทุกสิ่ง สีชมพูดูสวยงามคำรักพูดง่ายได้ แต่คำไหนคือรักจริง ค่าความรักนั้นสูงยิ่ง หารักจริงจากใจ แต่ที่มากกว่านั้นกันคำว่ารัก รู้ไหมว่ามีใคร ที่รักเธอ ที่สนใจทุกๆอย่าง เขายอมทำทุกอย่างเพราะรักเธอ ลองรักดูสักที สุขเปรมปรีเอ่อล้นใจ ด้วยดวงใจสัมผัสได้รับรักไว้ในใจเธอ ความรักคืออะไร มีบ้างไหมใครรู้จริง หรือใช่ทุกสิ่ง สีชมพูดูสวยงามคำรักพูดง่ายได้ แต่คำไหนคือรักจริง ค่าความรักนั้นสูงยิ่ง หารักจริงจากใจ แต่ที่มากกว่านั้นเกินคำว่ารัก รู้ไหมว่ามีใคร ที่รักเธอ ที่สนใจทุกๆ อย่าง เขายอมทำทุกอย่างเพราะรักเธอ ลองรักดูสักที สุขเปรมปรีเอ่อล้นใจ ด้วยดวงใจสัมผัสได้ รับรักไว้ในใจเธอ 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 รับรักไว้ ในใจเธอ
คุณผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้เรากำลังคุยกันในเรื่องพ่อลูกผูกพันกันนะครับ อยากจะให้คุณผู้ฟังได้ฟังจดหมายฉบับหนึ่งนะครับ ซึ่งลูกชายคนหนึ่งได้เขียนถึงพ่อของเขา ซึ่งมีข้อความว่าดังนี้นะครับ แด่คุณพ่อที่รัก คุณพ่อครับ ลูกทราบมาตลอดว่า พ่อเป็นปูชนียบุคคล เป็นผู้ที่ลูกควรเคารพยำเกรง ดังที่พระเจ้าทรงประทานพระบัญญัติข้อหนึ่งไว้ว่า จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า ในฐานะของลูก ลูกควรจะปรนนิบัติดูแลพ่อทั้งยามเจ็บไข้ ยามทุกข์ และยามสุข คอยแบ่งเบาภาระ และให้กำลังใจพ่อเสมอ เป็นลูกที่เชื่อฟังพ่อ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา ลูกทำหน้าที่เหล่านี้ไม่ดีเท่าที่ควร ลูกกราบขอโทษ ลูกปรารถนาเหลือเกินที่จะเป็นลูกที่ดีรักพ่อเหมือนที่พ่อรักลูกและห่วงใยลูกมาตลอด ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด คือพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้ช่วยให้รอดแก่คุณพ่อ เพื่อคุณพ่อจะได้พบกับชีวิตใหม่ที่มีความหมายและมีสันติสุขอย่างแท้จริง แม้ลูกและพ่อต่างก็เคยผิดพลาดมาแล้ว เพราะธรรมชาติบาปในชีวิตของเรา แต่ลูกอยากจะบอกพ่อว่า ไม่มีใครอีกแล้วที่จะรักและสามารถอภัยโทษบาปให้กับเราได้นอกจากพระเยซูคริสต์ ซึ่งในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้กล่าวไว้บอกว่า ค่าจ้างของความบาปนั้นคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ คุณพ่อรู้ไหมครับว่า บนไม้กางเขนนั้นพระเจ้าได้ทรงสำแดงพระลักษณะของพระองค์อย่างชัดเจน พระเจ้าทรงรักเราไม่อยากให้เราต้องตกนรกเพราะความบาป แต่ขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงยุติธรรมจึงต้องลงโทษบาปที่เรากระทำ พระเจ้าทรงสำแดงทั้งสองอย่างผ่านองค์พระเยซูคริสต์ ขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ความจริงคนบาปอย่างเรานั้นควรที่จะเป็นผู้ที่รับโทษโดยถูกตรึงตายที่กางเขนเช่นนั้น แต่พระเยซูคริสต์ทรงรับโทษทัณฑ์ทั้งหมดแทนเราด้วยชีวิตของพระองค์เอง เพื่อเราจะพ้นจากกฎแห่งกรรมนั้น ท้ายที่สุดนี้ ลูกขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรแก่คุณพ่อและครอบครัวของเรานะครับ ให้เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ ขอให้แบบอย่างของพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ทรงได้รับเกียรติจากพระบุตรที่ทรงประทานให้กับมนุษย์ เป็นกำลังใจให้กับพ่อ ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยลูกของพ่อคนนี้ ให้มอบความรักความเคารพ ให้กับคุณพ่อและให้เกียรติคุณพ่อเสมอ ดังที่พระเยซูคริสต์ทรงรักและถวายพระเกียรติแด่พระบิดาเจ้าตลอดชีวิตของพระองค์ ด้วยรักและเคารพพ่อเสมอ จากลูกของพ่อ คุณผู้ฟังครับ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้กล่าวไว้บอกว่า ทุกคนที่เกรงกลัวพระเจ้าก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินในมรรคาของพระองค์ เมื่อท่านกินผลน้ำมือของท่าน ท่านจะเป็นสุข และท่านจะเจริญ ภรรยาของท่านจะเป็นดั่งเถาองุ่น ลูกดกอยู่ในเรือนของท่าน เด็กๆของท่านจะเป็นเหมือนหน่อมะกอกเทศรอบสำรับของท่าน ดังนี้แหละคนที่ยำเกรงพระเจ้าจะได้รับพระพร
คุณผู้ฟังคะ เราได้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังคงได้รับข้อคิดที่ดีๆจากเนื้อหาสาระที่เราได้นำเสนอไปในวันนี้นะคะ รายการพลังใจครอบครัวจะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกณสถานี New Life Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ แห่งนี้นะคะ หากคุณผู้ฟังมีข้อคิดใดๆหรือมีสิ่งใดที่อยากจะพูดคุยปรึกษากับเราก็สามารถติดต่อมายังรายการของเราได้นะคะโดยเขียนจดหมายถึงรายการพลังใจครอบครัวเลขที่สามศูนย์เจ็ดรามคำแหงหกสิบแปดหัวหมากบางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ หรือโทรศัพท์มาถึงเราได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์สอง เจ็ดสามห้า สองหนึ่งสามศูนย์ ศูนย์สอง เจ็ดสามห้า สองหนึ่งสามศูนย์ ในท้ายนี้นะคะขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรแก่คุณผู้ฟังทุกท่านให้มีครอบครัวที่อบอุ่นเข้มแข็งและรักกันและกันนะคะ เราขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวทุกท่านมีความสุขและมั่นคงตลอดไปนะคะ เราทั้งสองขอลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ